ตื่นขึ้นมาเวลาประมาณ6 โมงกว่าค่ะ นอนไม่ค่อยหลับเพราะอะไรรู้ไหม อยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวให้ได้เลย ตั้งแต่มาอยู่ที่เกาะนะคะ ไม่เคยลองกินก๋วยเตี๋ยวที่เกาะเลย ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะเหมือนบนฝั่งหรือเปล่า
First time in my life.
Why?
Come down the house at 7:30. <laughs> Normally I go eat at 9 o'clock.
I am scared.
Only Yeah, that I wake up early. Eat at another place, they have porridge.
Is it delicious?
The soup, of course, the soup here better. <laughs> You want to eat ก๋วยเตี๋ยว
Whatever. If you recommend, you can recommend me something.
They have many a lot of option and taste better, but only ก๋วยเตี๋ยว soup, the soup here better.
อืมเฮ้ยตื่นมานะคะก็ มัวขี้ตาเลย นี่คือหน้าสดนะ ไม่ค่อยได้แต่งหน้าอยู่เกาะจะแต่งไปให้ใครดูเนาะถ้าไม่แบบว่าได้มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยมีคนเยอะแยะเลยนะคะ ที่ร้านนี้เนี่ยค่ะ
Oh, she speak good Thai เจ้า
อ๋อมีข้าวต้มจ้ะอันนี้ข้าวหมูอะไรนะคะข้าวหมูทอดเหรอคะ
หมูย่าง
อ๋อ
ต้องเลย
เอาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาข้าวหมูนะคะเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ ว่าของที่นี่จะเหมือนกับที่บ้านเราหรือเปล่า ถือว่าเขาทำสะอาดนะคะ ใส่ถุงมือใส่อะไรด้วย แล้วก็เขาจะเช็ดตลอดเลยนะคะ ที่เขียงก็จะสะอาดตลอดเวลา ข้าวก็ได้เยอะอยู่ ก็ไม่ได้น้อยนะเนี่ย ได้เยอะอยู่นะแต่ก็ได้ ทำไมพูดไทยได้อะคะ เคยไปอยู่ไทยเหรอ
ไทยประมาณ7 ปี
โอ้
เวลาโตเวลาไปก็กลับไปกลับมาเลย
ค่ะโอเคนี่เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือหน้าตาข้าวหมูย่างนะคะ มีอาจาดด้วยแล้วก็น้ำซุปมาพร้อม Same same rice soup, right? This one.
អត់ទេអូវាដាក់ក្នុងទូតាទូតកទូនៅបងមានតក
อะไรนะคะ
ก็มีเอาทุกอย่างเลยนะ
จ้ะจัดมาทุกอย่างเลยหนูจะได้ชิมของกัมพูชาจริงๆเลยคนกัมพูชากินแบบไหนหนูก็กินแบบนั้นนะ
จ้ะจำได้แต่ว่า
ใส่เลือดใส่หมูใส่เครื่องในนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องในมีหลายอย่าง
จ้ะอะไรของ
นี่ ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยที่กัมพูชา ขายถ้วยละเท่าไหร่คะเนี่ย
เอ่อ
6,000 เรียลเหรอคะ 6,000 ใช่ไหมคะ
ประมาณจ้ะ6,000นะ6,000ประมาณดอลลาร์
ประมาณ 50 บาท 60 บาทควันฉโมงโฉงเฉงหนูว่าชอบนะทำก๋วยเตี๋ยวกับเตาถ่านอย่างเงี้ยมันหอม ใครมาเที่ยวที่
ลูกค้าใหม่ก็ใส่ให้เยอะนะ
จ้ะ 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 หนูนานๆมาเที่ยวหาน้าทีนึงค่ะ ขอบคุณนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าซอสอะไร ก็เราก็ใส่ตามเขานี่แหละค่ะเนี่ย บ้านเราไม่ค่อยมีหรอกอันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ ส่วนนี้น่าจะเป็นพริกค่ะเนี่ย เราก็แน่นอนอยู่แล้วไม่พลาดที่จะใส่พริกเยอะๆนี่ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลไม่ต้องใส่นะคะไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นี่อยากได้ความเปรี้ยวก็จากมะนาวมะนาวนี่เขาแบบมีให้สดๆอย่างนี้เลย นี่คืออาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดวันนี้ค่ะไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
She do the video content, so she gonna eat that, eat this, and <laughs> so she can keep follow.
อ๋อ องกอย นี้ But you should help me also. <laughs> Help me to eat the rice. If not finished, we can
เป็นผักอีตูนี่จำนี่ ในหมู่บ้านก็มีอยู่ว่าสิหาดอกไปบ้านแต่ก็เคยเอาไปบ้านแต่บ่ขึ้น
ไม่ยัง
ผักอีตู
อ๋อ นึกว่าบ่มีอ่ะแต่แกงหน่อไม้แท้ น้ำซุปข้าวก็น้ำซุปอันเดียวกันนะคะกับ
<laughs> ไอ
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นอาจาด
Our papaya a lot now นะ We should try to make something บักละฮง
Yeah.
next time we use our nice green, but it's round one similar to this one, not long. I'm not sure how
ข้าวหมู เดี๋ยวลอง ชิม
the meat is thick or thin. Just random papaya that we grow there and then <laughs> just go.
Take we eat this one just like this or with the sauce this one? Yeah, could eat with the sauce.
เอาใส่หูดังกินเลยตัวนี้ <laughs> ไม่ต้องไปใส่ปาก
ร้อยอยากรู้ว่าจะกินกับซอสอะไรอืม
โอ้สุปก็ได้กระดูกหมูพอไหม
อืม
หมายเดี๋ยวสั่งสุปก็ได้กระดูกหมูมาแล้วสั่งเลยคือได้แต่นั้น
เห็นถ่ายวิดีโอปะ
ได้แต่สุปบ่ได้กระดูกหมูได้ชิ้นหมูจักเทื่อ
อืม หมูนี่อร่อยเลยอ่ะหมูอ่ะอร่อยอืม ก๋วยเตี๋ยวก็โอเคนะคะเป็นสไตล์ของเขาถือว่าโอเคค่ะ ข้าวกับหมูอ่ะอร่อยเลย ข้าวหมูย่างอร่อย
I think I have you here walking home. So it's make like the air bubble caught there, so it's pain for a long time. Yeah, I have this experience a lot when I dive in Indonesia
ขอบคุณบอง
because there you always dive deep water. Oh, I get all the dive water.
แม่น
But some got for
มีตับ มีไส้ มีเครื่องในเกือบทุกอย่าง มีเลือดด้วย
หน้าเป็นตาหอมเลย
Like, you think of that. Yeah. But you don't see.
So maybe it's something easy to eat.
นี่นะคะ กับทวินนะคะ ได้ยินว่าจะมารอเรือนะคะ เรือที่เขาหาปลา แต่จะมารอซื้อปลาหรือเปล่านะคะ ตามความหมายก็น่าจะประมาณนี้ โอ้ ทวินใส่ชุดน่ารัก สวยเลยนะคะเนี่ย ใส่ชุดน่ารักอะ เป็นคนที่ตาสวย ทวินเป็นคนที่ตาสวย นี่ <laughs> พเนตรสะอาด จ้า จ้า <laughs> เซียงอี What you doing? จ๊ะเอ๋ <laughs> You asking to go to waterfall, right?
Yeah.
Oh, you want to go? Oh, are you free?
Around 2.
2, okay. เดี๋ยวจะเดินไปหาเซียงอีกันนะคะ เมื่อกี้มายืมหมวกปิ๊ก อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือทานาคา ทาเพื่อกันแดด เดี๋ยวพอไปถึงน้ำตกแล้วค่อยล้างออก มีพ่อหนุ่มจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง <laughs> ยวนค่ะ เป็นแฟนของเซียงอีค่ะ จริงๆ เรียกว่าเป็นสามีเนาะ เพราะแต่งงานกันแล้ว ยวนจะพาขี่รถไปนะคะ บอกว่าเร็วกว่ากันว่างั้น แป๊บเดียว รอดูนะคะว่าแป๊บเดียวจะประมาณ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ กี่นาที โอเค สองสาวนะคะ สองสาวเศรษฐีของหมู่บ้านนะคะ ออกยามวยไพใบ <laughs> ออกยา เป็นแม่ของจุนเฮงนะคะ เดินลัดเลาะตามชายป่าชายเขามาเรื่อยๆ อันนี้ก็คือทางค่ะ ก็จะมีก้อนหินเยอะๆ อย่างนี้ ต้องระวังหน่อยเวลาเดิน ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะ เดินมาประมาณ 10 กว่านาทีนี่แหละ ว้าว ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะ โอ้โห ดูสิ สวยจัง
ដល់បាប
สะอาด สะอาด
ហើយនេះមកជីវិតតូច
<laughs> มาม่าโอเค <laughs> มาม่าถึงกับมืออ่อนเลยนะคะ อุ้ยน้ำใสมากเลยอะ น้ำใสมาก อุ้ยน้ำใสจริงๆ ใสแบบใสเจี๊ยบเลยเห็นไหม โอ้โห แล้วข้างบนนี่แบบเป็นน้ำตกเป็นชั้นเป็นชั้นมา สวยอะ ในที่สุดเราก็ถึงจนได้ ว้าว ข้างล่างนะใสมากจนเป็นสีฟ้าเลย So beautiful. จะทำมันเหมือนเป็นหมูกระทะอะค่ะ
តែយើងទៅអត់ថយណាទៅប៉ាតយើងទៅប៉ាតដាក់ប្រាដាក់អស់បុកហើយដាក់មកបុកពីបុកថាយើងមិនប៉ុណ្ណឹងហ៎ វ៉ាន់ណានៅតែកូនណា
การทุกอย่างเลย รวมทั้งมามะจุนเฮงด้วยนะคะ นี่ ว้าว นี่ That one สะอาดเนาะ <laughs> นางเงือกน้อยค่ะ น้อยเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว <laughs> นี่เป็นคนที่ก้นสวยนะคะ น้ำตกสวย แต่ว่าอากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน เจียค่อนข้างที่จะชอบบรรยากาศตรงน้ำตกมากเลยนะคะ เพราะว่ามันยังสะอาดอยู่เลยค่ะ ถ้าเป็นตรงชายหาดก็จะมีขยะเนาะ มาด้วยนะคะตัวนี้ ตามนีมา Barbecue Cambodia style นะคะ Just next to the waterfall. เรากินอยู่กลางน้ำตกเลย <laughs> อยู่กลางจริงๆอะตรงนี้เพราะน้ำมันไหลตรงนู้น อื้อหือ นี่แบบ
ណាក៏មាននេះដែរវីដេអូ
อยู่ในชีวิตเจียตลอดเลยนะคะนี่ แต่ดีนะคะ ดีมาก ดีมากนะคะ
នេះគេ
นี่นะคะ มาม่ากิมเฮง
ทีนี้ไปสักเทอมด้วยไหม จับบนเกเลย
เมื่อกี้กิมเฮงไลฟ์สด หมาของนีนะคะ เดินมาอยู่หน้ากล้องเลยค่ะ อยากไลฟ์สดด้วยนะคะ จุนเฮงอะไร กิมเฮงเลย กิมเฮง สไลรินมาแล้วค่ะ ไปนะกินเบียร์ เบียร์ริมน้ำตกค่ะ จ้า เอาเกิน Again.
ជឿ ជឿ យើង selfie ផុសត
ជឿ ខ្ញុំប៉ត
ตี <laughs> ถึงเวลาเดินกลับกันแล้วค่ะ กลับทางเดิม
กลับมาถึงบ้านเหนื่อยมากๆเลยนะคะ รีบอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เข้าครัวมาทำกุ้งเต้นให้ปิ๊กกินค่ะ ปิ๊กบอกว่าอยากกินกุ้งเต้นมานานแล้วค่ะ จัดให้ ก็ลงมือทำข้าวคั่วเองเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่หาซื้อยากค่ะ อาจจะปิดท้ายด้วยรูปภาพก้อยกุ้งนะ หรือว่ากุ้งเต้นค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ